ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับใครที่ออกรถป้ายแดงนะฮะอย่างเช่นรีโวคันนี้นะครับสามารถเข้ามา ติด ล็อคเทคนะครับนิวล็อคนะครับนะฮะเป็นสามล็อกนะครับมีกรมธรรม์ให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ นี่นะครับคือตัวล็อคเทคนิวล็อคนะครับนะฮะนี่ฮะเราทำการไม่ตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับล็อคเทคนิวล็อคนะครับนะฮะตอนนี้หัวหน้า ช่างกิมกำลังทำอยู่ครับ นี่นะครับเวลาจะทำนะครับนอนติดอย่างนี้นะครับเวลาตัดต้องใช้หินเจียนะครับลากสายไฟเข้ามานะครับแล้วก็มาทำการตัดนะครับนี่นะครับสำหรับรีโวคันสวยคันนี้นะครับเข้ามาปลดล็อกหน้าจอด้วยนะครับแล้วก็ทำการติดล็อคเทคนิวล็อคนะครับนะฮะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับที่ออกรถใหม่ป้ายแดง แล้วอยากได้หน้าจอแอนดง Android นะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้ก็ลูกค้าเข้ามาใช้บริการแน่นขนาดเลยนะครับ นะฮะ แล้วคันนี้ก็ติดฟิล์มวีการ์ดซูเปอร์นาโนเซรามิกนะครับทั้งคันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันหน้าเต็มนะครับแล้วก็เปอร์โยคันสวยคันนี้นะครับก็ติดอ่าหกสิบ แปดสิบนะครับหลังคาแปดสิบนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวให้ดูนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปด้วยนะครับสวัสดีครับ